สวัสดีครับ หมอนะครับวัชรพัฒน์ภัทรวราทรัพย์นะครับสำหรับ Why I Join Unilever Life นะครับก็คือทุกคนทราบใช่ไหมฮะว่า2 ปีที่ผ่านมามันคือวิกฤตการณ์โควิด -19 ซึ่งทุกคนก็เจอผลกระทบเหมือนกัน รวมถึงผมก็เจอหลายๆคนก็เจอ คราวนี้เนี่ยผมเป็นคนหนึ่งฮะที่ตามหาการทำธุรกิจเครือข่ายมาตลอดชีวิตคำว่าตามหาในที่นี้คือเรามองหาธุรกิจเครือข่ายที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้ ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายที่ดีที่สุด ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายที่ผลิตภัณฑ์ดีที่สุด แผนการตลาดที่ดีที่สุด แต่เป็นธุรกิจเครือข่ายที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตผมได้จริงๆ แล้วก็ผมมีการเซตช่วงเวลาของชีวิตไว้ครับว่าก่อนหน้านี้ครับ หลังจากที่เราจบแพทยศาสตร์บัณฑิต แล้วก็เป็นหมอ เราทำหน้าที่ฝั่ง E ครับ ฝั่ง E ก็คือ employee หรือว่าลูกจ้าง อย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ทดแทนคุณแผ่นดิน จนเราขึ้นเป็นระดับรองผู้อำนวยการสามารถทำให้โรงพยาบาลผ่านมาตรฐานต่างๆนะครับ แล้วเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะต้องออกมาทำเครือข่ายสักวันนะครับ แล้วก็ปี 2564 นี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น focus list ของผมที่จะต้องกระโดดออกมาทำเครือข่าย ดังนั้นการที่ทุกคนนะครับจะเริ่มทำธุรกิจเครือข่าย ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าทุกคนน่ะต้องหา cash flow หรือว่าเงินที่จะใช้หมุนแต่ละเดือนให้ได้ก่อน เหตุผลเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายมันต้องใช้เวลาในการสร้างฐานผู้คนนะครับที่มีความสามารถนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยนะครับกระโดดเข้าทำในคลินิกความงาม เวชศาสตร์ความงามและศัลยกรรมความงามนะครับในการผ่าตัดเสริมจมูกนะครับทำตาสองชั้นนะครับทำปากกระจับทำคาง ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าโอ้โห คุณหมอคะ การมีอาชีพที่มั่นคงแบบนี้คุณหมอยังมองหาธุรกิจเครือข่ายอยู่หรอ ถูกต้องไหมครับ หรือว่าทำไมคุณหมอไม่สนใจเรื่องหุ้นทำไมคุณหมอไม่สนใจธุรกิจอื่นๆบนโลกใบนี้ ลองดูแล้วเนี่ยคุณหมอเหมือนมีวิสัยทัศน์นะคะ แต่ทำไมคุณหมอถึงเลือกทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ถูกต้องครับผมมีวิสัยทัศน์ครับ ผมไม่รอให้เจอวิกฤตฮะ แต่ว่ามันก็เจอใน2ปีที่ผ่านมาทุกคนก็เจอ แต่เราทุกคนมีวิสัยทัศน์ในตัวเอง ผมก็มีฮะ ผมมีวิสัยทัศน์ว่าอาชีพเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยครับ มันถูกจำกัดหรือว่ามันถูกแบ่งออกมาได้เพียง 4 อย่างเท่านั้น 4 อย่างเท่านั้นก็คือลูกจ้างครับ เป็นเจ้าของร้าน หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเอง แล้วก็เป็นเจ้าของระบบ รวมถึงเป็นนักลงทุน แต่ในยุคทุกวันนี้ครับ คนเราไม่ต้องการเสี่ยง คนเราต้องการความที่ปลอดภัยที่สุดในเรื่องของด้านการเงิน ดังนั้นถ้าจะลงทุนอีกสักอย่างอ่ะ ผมว่าเรามองที่ความปลอดภัยในเรื่องของด้านการเงิน ดังนั้นมันต้องเสี่ยงต่ำฮะ ศักยภาพสูง เป็นระดับ global brand เราสามารถเดินทางคู่กับธุรกิจ และทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคงได้ในอนาคต ซึ่งมันต้องมีรูปแบบชีวิตใน passive income ดังนั้นคำตอบของโจทย์ทั้งหมดของที่ผมตั้งไว้ มันก็ต้องจบที่ธุรกิจเครือข่าย แต่ทำไมต้อง ถึงเลือก Unilever จริงๆแล้วผมก็จอยกับเคยจอยในหลายๆแบรนด์ แล้วก็ได้ศึกษาในฐานความรู้ในองค์ประกอบต่างๆ ทำให้พบว่าจริงๆแล้วบริษัทที่ตอบโจทย์ชีวิตของคนอยากทำเครือข่ายที่สุด คือความมีองค์รวมในธุรกิจ ความมีองค์รวมในโปรเจกต์ ดังนั้น Unilever ผมมองว่ามันมีความมีองค์รวมในเรื่องของโอกาสในการก้าวกระโดดหรือว่าการก้าวสู่ชีวิตที่ดีขึ้น คืออะไร เราเป็นต้นสายของโลกครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งต่อไปมันโตแน่ๆหลังโควิดนี้มันโตมากแน่ๆครับ เรา เป็น global brand ฮะ Unilever เรามีประวัติในเรื่องของบริษัทอันยาวนาน100กว่าปี เรามี R&D 6 ประเทศ 6 ทวีป และอีกหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งแค่ข้อความไม่กี่ข้อความนี้มันก็น่าจะทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ยากว่าทำไม Unilever ถึงเป็น โอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่จะให้เราได้ค้นหา แต่ผมว่าโอกาสใน Unilever มันไม่ใช่เป็นโอกาส ครั้งต่อไป แต่มันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของผมมากกว่า เพราะผมมองว่า ถ้า Unilever ไม่ครบจริง ผมไม่น่าจะได้มาจอยในที่นี้ แล้วผมคิดว่า คนที่มีวิสัยทัศน์ นะมากกว่าหรือเท่ากับผม ก็น่าจะเห็นวิสัยทัศน์เล็กๆนี้เหมือนกัน อย่าให้เจอวิกฤตแล้วค่อยคิดได้ฮะ วันนี้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือเวลา แต่สิ่งที่มีค่า เหนือเวลาคือวิสัยทัศน์ฮะ เพราะวิสัยทัศน์จะต้องมาเหนือกาลเวลา มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วถ้าพวกคุณมีวิสัยทัศน์ เราเจอกันที่ Unilever Life แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ